สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ช่วงบ่ายค่ะ กับช่องเกษตรสวนหลังบ้านนะคะ วันนี้ก็มาเก็บหญ้าค่ะ ข้างต้นตะไคร้อายุได้เดือนครึ่งนะคะ เราก็จะตัด บริเวณรอบ เฉพาะรอบกอตะไคร้ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้หญ้ามันสูงเกินไปนะคะ ส่วนบริเวณด้านข้างนะคะ เราก็จะเอาไว้เก็บทีหลังนะคะ นี่นะคะ หลังจากเก็บแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมองเห็นเป็นแถวค่ะ เก็บเฉพาะด้านข้างก่อนนะคะ ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ